You're my heartbeat, my silent drum that is kicking me till I'm numb. I wanna feel the love that James Brown did when he got standing ovations on his gig.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว digivice รุ่นครบรอบ 15 ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Complete Memory Set นะครับ ข้างในก็จะมีตัว digivice สีส้มนะครับ แล้วก็จะมีอากูมอนที่ว้าเป็นวอลเกมอนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปกล่องด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านข้างก็จะเป็นรูปอากูมอนครับ ด้านข้างก็จะเป็นรูปวอลเกมอนนะครับ ด้านบนก็ประมาณนี้ ด้านล่างกับด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้จะผลิตมาทั้งหมด 3,000 ชุดนะครับ ของรุ่นนี้มี 3,000 ชุดทั่วโลกนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันครับ ข้างในมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ เราก็มาแกะกันดีกว่าครับ ที่จริงตัวนี้มันเป็นมือสองครับ มันมีการแกะเล่นอะไรไปแล้วแหละ ผมได้มาเป็นของมือสองนะครับ แต่ก็สภาพยังดีอยู่ครับ ข้างในจะมีประมาณนี้ครับ แกะออกมาก่อน ชิ้นที่หนึ่งปึ๊บ ในกล่องเล็กๆอันนี้ จะเป็นใส่ดิจิไวซ์ไว้ครับ ข้างใน เปิดดูครับ ข้างใน แกะไงวะ นี่ครับ ดิจิไวซ์สีส้มนะครับ ของไทจิ ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัว 15 ปีรุ่นธรรมดาก็คือ จะมีตาสัญลักษณ์นะครับ อยู่ตรงที่หน้าจอครับ โฟกัสให้ดู นี่ครับ นี่ จะมีตาสัญลักษณ์อยู่ที่กลางหน้าจอนะครับ แล้วก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นตัวหนังสือสีทองครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวการเล่นให้ดูครับ อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปสู้บอสครับ ตอนนี้เราแกะกล่องกันเฉยๆครับ เอาเก็บไปก่อน นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็คงไม่มีอะไรมากครับ ไม่ต้องไปเปิดมันหรอก ไปต่อครับ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นตัวฐานนะครับ ที่ไว้วางตัวหุ่นวอร์เกมอนนะครับ เดี๋ยว จะมีคู่มืออยู่ นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นฉากหลัง ของฐานนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว อากูมอนนะครับที่ แปลงร่างเป็นวอร์เกมอนได้ครับเดี๋ยว มาเปิดกล่องอันนี้ กันอีกทีครับ แล้วเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ ประกอบฉากก่อนดีกว่า ปึ๊บ เอาฐานออกมาครับฐานก็จะเป็น ใส่ฐาน 3A 3 ก้อนนะครับข้างใน ข้างๆก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดครับแล้วก็มีตัว เล่นเพลงครับตรงนี้ เดี๋ยวมารีวิวให้ดู หลังจากนี้แป๊บนึงครับ ก็จะมีหมุด3อันเอาไว้ใส่ฉากนะครับ ใส่หมุดลงไป ใส่หมุดเสร็จแล้วเราก็ใส่ ฉากหลังครับ นี่ฉากหลังประมาณนี้ ใส่ฉากหลังครับ ผิดด้านเปล่าวะ ไม่ผิด นี่ครับฉากหลัง ได้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปแกะกล่อง อากูมอนกันดีกว่านี่ครับกล่องอากูมอนเปิดออกมา นี่ ด้านในก็จะมีคู่มือ กับตัวหุ่นวอร์เกมอนนะครับ แล้วเราแกะมันออกมาก่อน นี่ครับหุ่นวอร์เกมอนนี่ เขา กางเขาก่อน ปึ๊บ นี่ครับวอร์เกมอน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีพิเศษนะครับสีใส มันจะแปลงร่างเป็นอากูมอนได้ครับแต่ผมขี้เกียจถอดขยับมันเยอะ ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ ปึ๊บแล้วเราก็เอามาตั้งที่ฐานครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วประมาณนี้ครับ วอร์เกมอนยืนอยู่บนพร้อมฐาน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาดิจิไวซ์มาวางตรงนี้นะครับ ไป นี่ครับดิจิไวซ์ ปึ๊บ มันจะอยู่คู่ของมัน อย่างนี้นะครับ จะประมาณนี้เดี๋ยวผมหมุนให้ดู เอาไปตั้งโชว์ยังสวยเลยครับ ไอตัวเนี้ยมันก็จะมีเพลงนะครับ เพลงเปิด หรือเพลงปิดของดิจิมอนภาคแรกนะครับ ชื่อเพลง Break Heart ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีไฟ ประมาณ8สีนะครับถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กดเล่นครั้งที่1อ่ะไฟมันจะมีอยู่สีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนให้มันมีไฟหลายๆสี เดี๋ยวเรากดเล่นครั้งที่2นะครับมันก็จะมีไฟหลายๆสีครับ พอเพลงมันจบแล้วนะครับ พอเราเล่นครั้งต่อไป ไฟมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆจนครบ8สีนะครับ ครั้งเนี้ยพอหลังจากครั้งที่3ไปไฟมันจะเป็นสีส้มจนจบเพลง แล้วมันก็จะไล่ไป ทีละสีครับ จนกว่าจะครบ8สีครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ ก็การรีวิวก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Complete Memory Set นะครับของ digivice รุ่นครบรอบ 15 ปีนะครับ ตัวนี้ ราคาค่อนข้างที่จะแรงมากเลยครับสำหรับณตอนนี้ก็เรื่องราคาไปหากันเอาเองนะครับ แต่ ผมก็โชคดีได้มาเก็บไว้อีกหนึ่งตัว เดี๋ยว รอบหน้าผมจะมารีวิวเจ้าตัว นี้ให้ดูกันนะครับ ว่า ระบบข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็บอสมีอะไรบ้าง ถ้าผมมีเวลาเล่นนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ